นี่ครับ FC มาเล่นด้วย สวัสดีครับ มาจากชัยภูมิ นั่ง น่าสงสารครับ นั่งรอตั้งแต่
ตั้งแต่ 5 โมงเช้าครับ
ตั้งแต่ 5 โมงเช้าจนถึงค่ำ ผมเพิ่งกลับมาช่วงค่ำๆ เนี่ย ก็จะกลับมาช่วงค่ำๆ เนี่ย
FC นายอั๋นครับผม
เออ มานั่งถ่ามื้อนี้ กางเต็นท์นอนพร้อมมาน้อง
แม่นครับผม
กางเต็นท์นะ ครับ เออ ครับ ขอบคุณครับผม นะครับ ผมว่า โอ้ โทษหลายๆ ปัจจุบันก็เว้นเนี่ย ใส่ธุระ ซื้อเนี่ยมาย่างเด้ พาเลี้ยงผมมาซื้อเนี่ยมาย่าง โอ้ย ขอบคุณเพิ่นมากๆ ครับมื้อนี้นะครับ
FC นายอั๋น โอ้ย เลยครับ
ครับผม ครับ แน่ แจ๋วๆ มากๆ เลย ลงทุนมาไกลครับ <coughs> กางเต็นท์นอนพร้อมแล้วน้องมื้อนี้
แม่นครับผม เกือบ 200 โลครับ
ครับผม นี่ครับเต็นท์เพิ่นครับ นั่นๆ นั่งหน้ากางเต็นท์นอนพร้อมเด้มื้อนี้ เออ ครับ แน่นอนเลยมื้อนี้ โอ้ ครับผม โอ้โห
หานายอั๋นแต่มื้อเช้านี่ครับ
ครับผม ตาแต่มื้อเช้านี่ โทษหลายๆ เออ ก็จะกลับมา ครับ วังได้เด้ครับ เห็นแต่มานั่งถามมันแต่ 5 โมงเช้าครับ <laughs> จนฮอดค่ำ ทุ่ม จนสิฮอดทุ่มหนึ่ง ผมก็จะกลับมาบ้านวังช่วงทุ่มหนึ่งว่าหั่นนี่ครับ
FC ครับผม
ครับผม ครับ มาจากชัยภูมิ มาถึงมันว่า เออ ครับ มาจากชัยภูมิ โอ้ มาไกล ลงทุนมาไกลครับ เป็น โอ้ อย่างเนี่ย คือ
มื้อนี้แคมปิ้งบ้านนายอั๋นครับ มื้อนี้ครับ
ครับผม โอ้ ครับ